3คำพูดที่ทำให้ชีวิตคู่ดีขึ้น แต่คนน่ะไม่ค่อยยอมพูดกันเลยนะครับ3คำนี้
สนับสนุนโดย Passion Plus
รู้ไหมคำแรกคืออะไร ขอบคุณ มีแฟนแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยพูดคำนี้ แฟนทำอะไรให้แฟนทำอะไรให้อ่ะหยิบอ่ะเอากินอะไรเฉยๆทำไมไม่ขอบคุณทำไมคนแปลกหน้าถึงขอบคุณ คนอยู่ด้วยกันนะ บางทีคำนี้แหละทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้ thank you นะ ขอบคุณนะ อะไรแบบนี้นะครับ อีกฝั่งเขาก็ดีใจอยากจะทำให้ต่อคำที่สองครับ ขอโทษ มนุษย์เราคนแปลกหน้าอะไรเนี่ยพูดโอ้เหยียบเท้าคนลุงแก่คนแปลกหน้าเขาขอโทษเขาแล้ว แต่กับแฟนพูดไม่ได้นะครับคำนี้พูดแล้วมันเหมือนเกียรติยศศักดิ์ศรีมันจะหายไปอีโก้ตัวเองมันจะถูกพังทลายหายไปทำไมชีวิตคนเราอยู่ด้วยกันผิดเล็กผิดน้อยผิดอะไรขอโทษ นะครับแล้วชีวิตคู่มันจะง่ายขึ้นเยอะคำที่3ครับดีใจ เวลาเขาทำอะไรสนุกสนุกให้เราเวลาเขาทำอะไรดีๆให้เราอะไรยังไงบางทีไม่ต้องเป็นคำพูดบางทีเป็นท่าทางก็ได้ หรือบอกเขาไปเลยก็ได้ เอ้ยดีใจอ่ะชอบใจอ่ะอะไรแบบนี้ คนมันก็มีแรงจะทำให้ และอันนี้ครับคือศิลปะในการใช้ชีวิตคู่ 3คำนี้ชีวิตคู่คุณจะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ อยากรู้เทคนิคดีๆ ทักมาที่ Club Gig โรงเรียน First Class ดูสักหนึ่งรอบ แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าชีวิตคู่ง่ายนิดเดียว